รู้แค่นี้คุณขายสินค้าได้เลย วันนี้หลายคนอยากจะทำคลิปขายสินค้า อยากจะทำนายหน้า อยากจะทำ Affiliate แต่ไม่รู้จะเขียนสคริปต์ยังไง ไม่รู้จะอัดคลิปแบบไหน วันนี้ครูไก่โต้งมีโครงสร้างการเขียนสคริปต์การอัดคลิปมาให้กับทุกคนที่ต้องการอยากจะขายสินค้าทำคลิปขายสินค้า หนึ่ง การศึกษาสินค้าที่คุณจะขายว่าสินค้าที่คุณจะขายมันมีข้อดีมันมีจุดเด่นอะไร ที่คุณจะเอามาใช้ในการพูดทำให้คนสนใจ และตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณ เมื่อคุณศึกษาสินค้าของคุณจนเข้าใจ มันจะทำให้คุณเกิดคำศัพท์ในหัวของคุณ ที่คุณจะใช้ในการพูดทำให้คลิปของคุณน่าสนใจและดึงดูดคนให้หยุดนิ้วดูคลิปของคุณ คุณจึงต้องศึกษาและ list รายการของสินค้าของคุณออกมาว่ามีข้อดีมีจุดเด่นอะไร หรือข้อควรระวังอะไรออกมาให้ได้เยอะที่สุด เดี๋ยวมันจะเกิดคำศัพท์ที่คุณจะใช้ในการทำคลิปเพื่อขายสินค้าของคุณ สอง คำพาดหัวคลิป คำพูดเปิดหัวคลิปที่จะหยุดนิ้วมือคนดูให้ได้ เพราะถ้าวันนี้คำพาดหัวคลิป คำพูดเปิดหัวคลิปของคุณ มันไม่สามารถหยุดนิ้วมือคนได้ ไม่สามารถทำให้คนหยุดดูคลิปคุณได้ มันจะทำให้คุณขายสินค้าไม่ได้เลย คุณจึงต้องหาคำพูดหรือคำพาดหัวที่มันหยุดนิ้วมือคนมาใช้ในการเปิดหัวคลิป ด้วยการที่คุณศึกษาสินค้าของคุณว่ามีข้อดี มีจุดเด่นอะไร หรือมีข้อควรระวังอะไร แล้วเอาคำตรงนั้นมาใช้ในการพูดเปิดหัวคลิป ไม่ว่าจะใช้การพูดเปิดหัวคลิปด้วยโปรโมชั่นหรือความคุ้มค่าที่เขาจะได้รับจากการซื้อสินค้าของคุณ หรือเปิดหัวด้วยปัญหา เปิดหัวด้วยผลลัพธ์ที่ดึงดูดความสนใจของผู้คน ถ้าเขาต้องการอยากจะแก้ปัญหานั้น หรืออยากได้ผลลัพธ์นั้น มันจะทำให้คลิปของคุณน่าดูและน่าสนใจหยุดนิ้วมือคนได้ สาม ประโยคปิดคลิปหรือประโยคปิดการขาย ถ้าวันนี้คุณเปิดหัวคลิปหยุดนิ้วมือคนดูได้แล้วแต่คุณไม่มีประโยคปิดคลิปหรือประโยคปิดการขาย มันจะทำให้คนที่ดูคลิปคุณไม่ได้ตัดสินใจสั่งซื้อสินค้าในคลิปของคุณทำให้คุณขายไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องมีประโยคปิดคลิปที่กระตุ้นการตัดสินใจของเขาให้กดสั่งซื้อในคลิปของคุณตอนนั้นเลยทันทีเลย เช่น ทุกคนโปรวันนี้มีแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะ บอกเลยว่าของหมดไวมากหมดไวจริงๆ ถ้าใครกดสั่งซื้อไม่ทันตอนนี้นะ ระวังเดี๋ยวจะไม่ได้ราคานี้ เพราะว่าของเขาหมดไวมากแล้วก็ราคาถูกมาก รีบจิ้มกันที่ตะกร้าตอนนี้เลยนะทุกคน ถ้าวันนี้คุณอยากหยิบสินค้าอะไรมาก็ขายได้ให้เอาโครงสร้างในการเขียนสคริปต์ในการอัดคลิปที่ครูไก่โต้งให้วันนี้ไปลงมือทำรับรองคุณขายได้แน่นอน ได้ยอดแน่นอน ชอบคลิปนี้ชอบความรู้ดีๆแบบนี้กด follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ แล้วครูไก่โต้งจะเอาความรู้ดีๆออกมาให้อีก